ข่อยเป็นคนมา
52 บาทเนาะ ต่อครับ
น่ะนี่ 50 บาท
เอามาคือกันบ่
ก็เอาตรงนี้แหละ
อันนี้กาดห่อขา
เอาต้นเดียวกันบ่
บ่ มันหลายต้นของยายนะ หลายต้น บ่เว้าดอก มันหลายต้นเนาะ
ห่อขาของกลางครับ โลละ 10 บาทครับ ทุกคนครับ
ฮะ เขาก็ชะลอ เพราะว่าตุค่อยน่ะติดต่อรถเขามาซื้อแล้ว เขาเที่ยวคู่มื้อรถขายของนะ รถซื้อกับข้าวน่ะเนาะ
ของสลับที่คน
อันมันก็หลายต้นเลยเนาะ
ความหวานหวานคือกัน
เออ หวานคือกัน
ราคา
อันนี้นะเจ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นผือ เพราะว่าตุค่อยติดต่อแล้ว
10 บาทของเราคือเราน่ะ
เนาะ เขามาซื้อคู่มื้ออันนี้นะ
เขาเจ้ายังคือขายนี่แก น่าจะว่าได้ขาย
โอ้ย ข่อยกะ ลูกข่อยกะ มันหกคืน
ข่อยมาบ่ได้แล้ว ข่อยเห็นลาวอยู่ มาว่าจะบ่อยู่
เอ๊ะ หยังจังบ่ซื้อให้
บ่ซื้อแล้ว
มะขามเต็มเฮือน บ่รู้จัก ข่อยคันเว้าเดียวแล้วดอกกิโลเช้าเช้าเนาะ มื้อนี้มะขามฝักใหญ่จะสิซื้อกิโลเท่าไหร่
ข่อยซื้อมาอยู่นี่ ค่ารถอยู่นี่ 15 บาท
เออ
มันลง รถก็บางหัวปีก็หัน คันข่อย
หัวปีน่ะ ข่อยก็รอเจ้าน่ะ 50 กิโล ข่อยได้เงิน 40 กิโลได้ 400 นี่
10 บาทเหรอ ข่อยมาแว่มื้อแรก บ่เคยอยู่เฮือนจักคน
บ่ เอาไปให้แน่มะขาม
ข่อยมาแว่ไปเที่ยวสองเห็นอ้ายอยู่นี่อยู่
เพราะว่าเจ้าก็พอสิเว้าเนาะ โอ้ย เว้ากันแล้วเนาะ ข่อยน่ะมาคาดลุกมากอะ ไปเอาโหมันขึ้นรถเนาะ ข่อยก็มาโบกมือขายเนาะ เพราะว่าจะขายเนาะ มันหลายแล้ว
เอาแล้วมันก็เพื่อนราคาเดียวกันเอามา
ราคาเดียวกันซะ
อันนี้นะบ่ อันนี้อันเจ้า
อันนี้แบบคือกัน เอาหน่อย เอาถิ่มได้นี่
โอ้ย เนาะ เจ้าก็ได้ ข่อยก็ยัง ถุงเดียวเอาใส่หยัง
โอ้เอค่า เอ นี้อันหานะ อันให้คลิปงู
60 บาท 50 บาท เอาอยู่บ่อันนี้ อันนี้ก็เจ้าสิเอา คันเจ้าบ่เอาก็คันเจ้าน้อยเจอก็เอาไว้ให้เขาเนาะ
ลองชิมดูก่อน ลองชิมดูก่อน
ชิมดู
ชิมแล้ว
ได้ยินบ่เฮ้ย คันอันนี้นะ คันเจ้าบ่เอาก็เอาไว้ให้คนอื่น เพราะว่าเขา
อันนี้เก็บก่อนถืกฝนบ่
โอ้ย เก็บมาตั้งดนแล้วเนาะ
เอาแยกถุงให้แน่
ถุงข่อยก็บ่มี
โอ้ กระสอบ
ฮะ กระสอบก็ไปขายให้ก็เด้อ ถุงน้อยๆ บันไดสิเบิด
เอาเจ้าเสียมาเบิดว่าจะเป็นหยังล่ะบ่นี่
โอ้ย ข่อยเป็นอันโรคอันน่ะ คือว่าภูมิแพ้เนาะ
เป็นมึงบ่เบิดว่ามัน
ข่อยเป็นภูมิแพ้มาจักปีแล้วเนาะ
ข่อยก็ยัง
แต่ถุงมาใส่ถุงหน่อยก็ได้
ถุงหน่อยบ่
ถุงเล็กก็ได้ เอามาใส่
เอาปลาปุ๋ยนี่แหละ มาสั่งเอาเนาะ เลือกออกซะ เขาไม่ได้ชอบ
เลือกออกซะมันเหรอ
ไปซื้อ 15 บาทเนาะ ฝักใหญ่เนาะ
แม่น แม่น
เจ้ามาติดต่อเช้า ข่อยก็ว่า โอ้ย จะดกก็ว่าลาวว่า
ถุงซ้ำนั่นบ่เด้อ เขารอเสียเลยอะ
ก็ลาวนี่แหละเขาก็
เออ โอเล่ขาย โอเล่ขาย โอเล่
50 บาท
โอนั้นขาย 60
50 บาท เหมือนกัน
50 บาทเบิดเลย
เอาไว้ตัวนั้น เอาไว้ให้นัด ตัวนั้นข้างในน่ะ เอาไว้ให้นัด
เอฟซี บ่เอา โอละ 100 3 โล ค่าส่งอีก 150
บ่ เขาสิซื้ออยู่บ่ เขาสิอยากได้ก็มันบ่งามของเฮาน่ะ มันมะขามมันแตก เขาก็ซื้อให้เนาะ เฮ้ย มันขี้ร้าย บอกให้เขานี่มันขี้ร้าย เอาใส่ถุงอันนี้แหละ ประตูกระจกเนี่ย
ถุงละโลละโล
เอาจับ
ฮะ นั่นครับคนครับ อันนี้อ้อนี่ขาย
ค่อยก็ว่าอยู่แล้ว ค่อยว่า โอ้โห เอาแต่ทางลาเป็นลูกอันบ้านเขาเป็นอันนั้นเนาะ เขาก็ไปถามแม่กาเนาะ เออ เอาเปาใส่ปลาปุ๋ยให้เลย
เออ พวงขาใส่มา
โอ้ย ประหยัดกับปลาของข่อยเลยก็ได้อยู่ดอก ปลาแต่สั่งมาเนาะ
ถ่ายคลิป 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 นี่วางมือ
ถ่ายคลิปบ่
ไม่ว่างเนาะ
โอ้ย ไม่ว่าง
เนาะ
ถ่ายคลิปอะไรหยัง
เพราะว่าข่อยเนี่ยขายมันหกคืนตัวนั้น มะขามโลบ่
ถ่ายคลิปลงยูทูบ
ลงยูทูบ
เฮ้ย ค่ะ มาขาย มาซื้อ
เออ ใช่ก็บ่อีหยังเลย จะมาไปซื้อมะขามเนาะ ลาวก็เป็นตำรวจเขาเองแล้วเนาะ อันนี้ละ ไปเอามาขายนี่
โลนึงไป
เอาเนาะ ขณะไปเอาไปสั่งดูอยู่ เดี๋ยวเอา
แม่คอยยกออกไปซื้อ
ซื้อให้เอ่ยข่อยนี่เนาะ มันจะไปซื้อเกลือเนาะ มะขาม
มะขามส้มบ่
เออ บ่ซื้อบ่
ของยายมีบ่
มี
ยายให้เอาไปซื้อเกลือให้โอ้
บ่
บ่ซื้อกับติดต่อแม่ดำแล้วมัน
จ้า จ้า เอามาขายเจ๊ละ แกะแล้วสิบ่
เออ นะจ้ะ มันยังบ่พอดอก
โลแล้ว
เออ เอาทิ้งไว้
โล 30 โล 30 โล 30 เออ ให้ เออ
อย่าเอาเกินไปหลายเด้อ มันออกไปหลายเด้อ
ใส่ดีก็สิพอดี
ค่อยขายมันก็สิ
เออ อัน
เก็บมาดู
ยายละอันบ่ได้อันแกะเดี๋ยวดีเด้อ
เออ แกะนั่นนะ
เป็นมะขามน้อยบ่ คือเป็นมะขามใหญ่
มะขามน้อย
มะขามจังซี่บ่ สีสวยบ่
สวยอยู่ เอามือเจ้าเบิ่งสิอันนี้
จ้า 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 มาเบิ่งกัน
เออ จ้า ไม่เอาแล้ว เอาเบิ่งนี่
จ้า
เอาค่อยๆ เนี่ย
เออ มันก็เกิน
จ้า จ้า มาเบิ่งกันได้
เอาเกินแล้ว
เกินแล้ว เออ
เดี๋ยวเอาคืนหลาย มันบ่งามก็ได้
เออ มันลูกบ่สวย เห็นลูกสวยก็บ่ว่าละเนาะ
เออ
มันลูกไม่ ใส่อีก
เอาสักกิโล 3 บ่
เอาอีก เอาไปเลย กินอีกจังไรก็ได้ พอนะกินโลด
เอากินโลดบ่ว่า
เอามาห่อแล้วนางกินเลย
เออ คนกันเองอยู่แล้วเนาะ ค่อยกลับไปถามแม่การเนาะ ผัวว่า นั่นล่ะ มันอยากขายหลาย แล้วว่าสิมาเอาให้ ไปโบกมือขาย โลละ 10 บาท ข้อยก็ว่าเอาให้มันลุกไปสิ แล้วหา
นั่นนี่เด้อ ช่องบ่าวนกกอกเด้อ อันนี้เด้อ
อย่าแจกนะ ใส่กันเด้อนี่นะ ข้อยก็ลืมแล้ว อยู่นี่ละมาตลอดเนาะ ต่อไปก็
มาดูอยู่เด้ เฮ้ย เจ้าบ่อยู่เฮือนซื่อ
เออ ข่อยน่ะก็
มามันก็พ้อตา ตา ตาก็บ่วางได ฮะ แต่บักขามไว้บ่ เอาไว้อยู่ แต่บ่ฮู้จัก มันย้ายวางสิ
เขานั่นก็ได้เนาะ
พ่อใหญ่ก็บ่หาให้ พ่อใหญ่ก็ว่าเอาไว้อยู่เด้ แต่ว่าบ่รู้จักนำ
พ่อใหญ่ก็บ่ ของเจ้าสาม ของเจ้าก็
เอาเลย เอาเลย สอง เอาอีก
เอาอีกบ่เฮ้ย
จ้า เอาอีก
เอาไม่เกินเนาะ
เอาอีก เอาเลย
ข่อยว่า โอ้ย ข่อยก็ว่านี่แหละ ข่อยบ่ได้คิดหยังเลย โอ้ย ทั้งเขาเป็นโรคโควิดแล้ว แล้วนัดข่อยสามมื้อ
ได้บ่ ได้บ่ เบิ่งก่อน
เออ เอาอีกก็ได้ อ่ะ ข่อยก็บ่ติ้วบ่ตังดอกเฮ้ย ลาวเคยมาตลอด
โอ้เหียลงกลาง
เนาะ แต่ว่ายายบ่อยู่
ยายก็การเนาะเฮ้ย
ครับ ดูอากาศครับ
แล้วมื้อนี้นะโอกาสดีมาแต่เอายาความดันเด้อ ท่านก็ยายมาอยู่แล้วก็จูบเฮ้อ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 นี่แหละ
เดี๋ยวบ่พ้อกันอีก
เดี๋ยวบ่พ้อกันอีก ค่อยไม่ได้ขึ้นเปื่อขึ้นเสือว่า โอ้ย บ้านเขา
บ้านที่โควิดบ่จะบ่มาว่าสิบ่
เอานัดกันแล้วเนาะเฮ้ย
แต่ย่านมันเกี่ยวแล้วเกี่ยวเสียงเบอร์เบอร์
ครับ
อย่าย่านข่อยเด้อ เป็นมาตลอดเด้อ ข่อยกินน้ำเย็นนี่แทบใจบ่ได้เด้อ
ขอจบคลิปเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน
กินของเย็นก็กินบ่ได้
กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ ขอบคุณ
เนาะ มันบ่